ค่ะเพื่อนๆวันนี้ทำต้มยำไก่บ้านนะคะแซ่บๆหอมๆนะคะมาด้วยกันนะคะต้มยำไก่บ้านนะคะวันนี้เราก็ปรุงเครื่องลงแล้วนะคะ เราเคี่ยวตะไคร้ไว้เนาะค่ะเนาะเคี่ยวให้หอมๆก่อนนะคะ ต้มยำไก่บ้านแซ่บๆก่อนนะคะเพื่อนๆ กล้องก็น่าจะสายไปเนาะค่ะเนาะ สายไปสายมานะคะทำเองเนาะค่ะเนาะ อ่าชูรสนะคะคุณชูนะคะไม่ต้องใส่มากนะคะคุณชูส่วนมากเราไม่ชอบใส่คุณชูเยอะนะคะเนาะ เพื่อสุขภาพนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะเนาะ ใบมะขามอ่อนนะคะเห็นไหมคะ ต้มยำไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะคะเคี่ยวไปนะคะเคี่ยวจนให้หอมหอมนะคะ เพื่อนๆมันถึงจะอร่อยนะคะเนาะ หอมหอมรสชาติจัดจ้านนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ต้มยำไก่บ้านนะคะเคี่ยวไปแล้วนะคะเนาะดูดูดูนะคะ ก็เราเคี่ยวไปนานเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ก็หนังก็เริ่มสลดมานะคะเนาะเราต้องการให้ไม่ให้เหนียวนะคะ ก็สูงไว้เนาะค่ะเนาะกินต้มยำไก่บ้านไม่ให้ ปวดฟันไม่ให้อะไรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะต้มยำไก่บ้านของเรานะคะแล้วก็ทายทำให้ดูนะคะแซ่บๆหอมๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆใส่น้ำปลาลงไปอีกค่ะคราวนี้เราใส่ใบมะขามอ่อนนะคะเราไม่ใส่มะนาวนะคะไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ ดูค่ะหอมน่าทานไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม น่ารับประทานนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยนะคะวันนี้แซ่บๆนัวๆด้วยกันนะคะคราวนี้เราก็ปรุงด้วยนะคะ มีทั้งใบกะเพรานะคะเนาะ ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ กะเพราแล้วก็ใบชีใบเลื่อยนะคะเนาะปรุงรสชาตินะคะเนาะแซ่บๆนะคะ หอมๆจัดจ้านนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ